สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ดูดวง สิบสอง ราศี โดยอาจารย์สรุดา ดร. Fortune จากช่อง Saruda Fortune Professor ค่ะ พบกันอีกครั้งในการพยากรณ์เรื่อง อิทธิพลของดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่ร่วมกันในราศีธนู จนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของราศีพิจิก สำหรับบุคคลที่มีลัคนากำเนิดราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาที่อาจารย์ให้ไว้ข้างล่างคลิปนี้ค่ะ เรามาดูกันว่าดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่โคจรมาสถิตร่วมกันในราศีธนูจะส่งอิทธิพลต่อบุคคลราศีพิจิกอย่างไรค่ะ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ได้โคจรถอยหลังยกเข้าสู่ราศีธนู ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยดาวเสาร์ได้โคจรพักหรือถอยหลังยกเข้าสู่ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโคจรพักหรือถอยหลังถึงวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วจะยกสู่ราศีมกร ในวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนดาวพฤหัสได้โคจรพักหรือถอยหลัง ยกเข้าสู่ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจะโคจรพักไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วจะยกเข้าสู่ราศีมกร ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม การที่ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ได้โคจรพักหรือถอยหลังมาร่วมกันหรือทับกันในราศีธนู และดาวพฤหัสและดาวเสาร์จะสถิตร่วมกันในราศีธนู ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งดาวพฤหัสและดาวเสาร์เป็นคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการ ดาวคู่นี้มีอิทธิพลทำให้ช่วงเวลาที่ ดาวพฤหัสโคจรพักหรือถอยหลัง และดาวเสาร์ก็โคจรพักหรือถอยหลังอยู่ในราศีธนู เป็นช่วงเวลาของการสิ้นสุดเรื่องราวใดๆ เพื่อก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แต่เนื่องจากดาวทั้งคู่โคจรพักหรือถอยหลัง ก็อาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด และอาจจะมีความล่าช้าชะงักงันของการพัฒนาสิ่งใหม่ๆ และนี่เป็นช่วงเวลาของการตระหนักรู้ในตนเองมากขึ้น เพื่อทบทวนประเมินตนเอง และเตรียมตัวตั้งรับต่อการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ เพื่อที่จะวางแผนสร้างโอกาสสำหรับการเติบโตก้าวหน้าในอนาคต ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ในทางบวก หรือลบต่อบุคคลลัคนาราศีพิจิกดังต่อไปนี้ ในช่วงเวลานี้บุคคลราศีพิจิกจะได้รับผลกระทบจากดาวพฤหัสที่แม้จะโคจรพักหรือถอยหลัง แต่ได้มาตรฐานเกษตร คือดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ หรือเป็นเรือนตัวแทนแห่งการเงิน รายได้ รายจ่าย หรือทรัพย์สินของบุคคลลัคนาราศีพิจิก และดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ หรือเรือนตัวแทนแห่งบุตร บริวาร วัยเด็ก สิ่งใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ การศึกษาใหม่ๆ หรือการลงทุนและความเสี่ยงอีกด้วยของบุคคลลัคนาราศีพิจิก โดยที่ดาวพฤหัสได้โคจรยกเข้าสู่ราศีธนู ไปสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระ หรือเป็นตัวแทนแห่งการเงิน รายได้ รายจ่าย หรือทรัพย์สินของคุณ และได้มาตรฐานเกษตร นั่นหมายถึงความมั่นคง การเป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นการโคจรถอยหลัง หรือโคจรพักองศาของดาวพฤหัสในราศีธนู จนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะส่งอิทธิพลต่อคุณในเรื่องเกี่ยวกับการเงินรายได้ หรือการเป็นเจ้าของทรัพย์สินทางวัตถุเป็นต้น โดยในช่วงเวลานี้บุคคลในลัคนาราศีพิจิก มีโอกาสจะได้รับผลประโยชน์ทางด้านการเงิน คุณอาจจะมีรายได้หรือมีเงินไหลเข้ามามากขึ้น ทำให้ฐานะทางการเงินของคุณดีขึ้นมากกว่าแต่เดิม และคุณอาจจะมีเกณฑ์การลงทุนเพื่อสร้างผลกำไรในระยะยาวด้วยเช่นกัน ส่วนดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ หรือเป็นเรือนตัวแทนแห่งเพื่อน ญาติพี่น้อง สังคม การเดินทางระยะใกล้ หรือการสื่อสารของบุคคลลัคนาราศีพิจิก ได้โคจรพักองศาหรือถอยหลัง เข้าสู่ราศีธนู ไปสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระ หรือเป็นเรือนตัวแทนแห่งการเงินรายได้หรือการเป็นเจ้าของทรัพย์สินทางวัตถุของบุคคลลัคนาราศีพิจิก และดาวเสาร์จะโคจรพักหรือถอยหลังไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในช่วงเวลานี้บุคคลลัคนาราศีพิจิก จะได้รับผลผลกระทบจากดาวเสาร์ ก็คือคุณอาจจะได้รับความเครียดหรือความกดดันที่เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน เช่น ช่วงเวลานี้เป็นเวลาแห่งการคิดวางแผนทางการเงิน และความพยายามในการจัดการสะสางปัญหาทางการเงินอย่างจริงจัง โปรดจำไว้ว่าความสำเร็จทางการเงินจะไม่เกิดขึ้น หากคุณไม่มีความพยายามในการทำงานสะสางปัญหาทางการเงิน และหากคุณทำงานอย่างหนักเพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางการเงินแล้ว ปัญหาทางการเงินที่คุณประสบอยู่ในอดีตจะค่อยๆบรรเทาลงไปได้ในช่วงนี้ นอกจากนี้อาจจะมีสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์บางอย่าง ที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งในความสัมพันธ์ของคุณกับเพื่อนฝูง หรือญาติพี่น้องเช่นกัน คุณอาจจะมีปัญหาด้านการสื่อสาร หรือความคิดของคุณกับบุคคลเหล่านี้อาจจะไม่เหมือนกัน มีความขัดแย้งกัน ทัศนคติไม่ตรงกัน ซึ่งนี่ก็คือช่วงเวลาที่คุณจะต้องมีความอดทน และหลีกเลี่ยงข้อพิพาท เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน หรือญาติพี่น้องเพื่อนฝูงในกลุ่มสังคมรอบตัวของคุณ โดยที่ดาวเสาร์เป็นเสมือนครูที่เข้มงวด เป็นครูที่เปิดเผยจุดอ่อนของคุณ ดาวเสาร์จะลองทดสอบความตั้งใจของคุณ และเตือนคุณเกี่ยวกับงานที่คุณเริ่มทำในอดีตที่ผ่านมา แต่ทิ้งไว้ครึ่งทางเนื่องจากขาดสมาธิหรือขาดความสนใจ ซึ่งดาวเสาร์จะสอนคุณในสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้และปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างเข้มงวด และบังคับให้คุณทำงานอย่างหนัก บังคับให้คุณมีระเบียบวินัย มีวุฒิภาวะ และมีวิวัฒนาการอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคงถาวร เพื่อที่คุณจะได้เติบโตแข็งแกร่งขึ้นจริงๆในอนาคต โดยสรุปดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่มาสถิตร่วมกันในราศีธนู ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีอิทธิพลต่อบุคคลราศีพิจิกในด้านต่างๆดังนี้ ในด้านการงาน ผลกระทบจากดาวพฤหัสที่แม้จะโคจรพักหรือถอยหลัง แต่ได้มาตรฐานเกษตราธิบดีสำหรับด้านการงานนี้ ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่อุปสรรคทางการงานของคุณจะค่อยๆเจือจางหายไป ปัญหาต่างๆบางอย่างในการทำงาน มีแนวโน้มที่จะได้รับการแก้ไข และคุณจะมีโอกาสขยับขยายเติบโตด้านการงานมากขึ้นกว่าช่วงเดือนที่ผ่านๆมา หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะวางรากฐานทางการงานใหม่ๆ ที่แข็งแกร่งมั่นคงยิ่งขึ้นกว่าเดิม คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีจากการทำงาน หากคุณทำงานให้เสร็จตามเวลาที่กำหนดหรือวางแผนไว้ และคุณอาจจะมีโอกาสในการเปลี่ยนงานใหม่ รวมถึงคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตการทำงานของคุณ และคุณสามารถจะได้รับรางวัลด้วยความรับผิดชอบใหม่ หรือการเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น หรือคุณอาจจะได้โอกาสเปิดตัวธุรกิจใหม่ของคุณ หรือแบรนด์สินค้าและบริการใหม่ๆของคุณเองก็เป็นไปได้ หรือคุณอาจจะคิดเพิ่มทักษะในการทำธุรกิจการงานให้ทันสมัยมากขึ้น โดยการเข้ารับการศึกษาหรือการฝึกอบรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆก็เป็นไปได้ รวมทั้งคุณอาจจะมีโอกาสได้รับทรัพยากรและการสนับสนุนในด้านการทำงาน และวิชาชีพของคุณจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นต้น หรือคุณอาจจะได้รับการเสนอให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากหัวหน้าเป็นหัวหน้างานก็เป็นไปได้ นอกจากนี้คุณอาจจะมีชื่อเสียงโดดเด่นในระดับมืออาชีพในสายงานของคุณ จนเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางในแวดวงวิชาชีพของคุณ อย่างไรก็ตาม อิทธิพลของดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลัง อาจจะส่งผลให้คุณขาดการสนับสนุน จากเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายบ้าง หรืออาจจะมีความแตกต่างทางความคิดที่อาจจะส่งผลให้เกิดข้อพิพาทและการแข่งแย่งชิงดีในผลประโยชน์กับเพื่อนร่วมงานหรือกลุ่มคนในสังคม และอาจจะมีโอกาสที่คุณจะมีคู่แข่งหรือศัตรูในเรื่องที่เกี่ยวกับงานและหน้าที่ และมีโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะสร้างปัญหาอุปสรรคให้คุณในระหว่างเส้นทางแห่งความสำเร็จด้านการงานของคุณ แต่ในที่สุดคุณก็จะมีความสามารถพอที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้ และสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ในที่สุด เนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสที่โคจรได้มาตรฐานเกษตรในช่วงเวลานี้ ทำให้คุณไม่มีความยากลำบากอะไรมากมายนักในการสร้างชีวิตการงานให้ไปสู่จุดมุ่งหมายตามที่คุณฝันเอาไว้ ส่วนในด้านการเงิน ผลกระทบจากดาวพฤหัสที่แม้จะโคจรพักองศาหรือถอยหลัง แต่ได้มาตรฐานเกษตรทำให้คุณมีเกณฑ์ที่จะมีการเติบโตทางการเงินที่ดี คุณจะได้รับผลประโยชน์ทางการเงินที่ดีในการเติบโตทางธุรกิจของคุณ และในช่วงเวลานี้คุณมีเกณฑ์จะได้รับรายได้เพิ่มขึ้น มีการไหลเข้าของเงินตรามากขึ้นจากหลายแหล่ง และนี่คือเวลาที่ทำให้คุณมีรายได้เพิ่มมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามอิทธิพลของดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลัง อาจจะส่งผลให้คุณต้องใช้เงินจำนวนมากกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูง หรือค่าใช้จ่ายเพื่อการสังคม หรือมีโอกาสที่ค่าใช้จ่ายของคุณจะเกินรายได้ของคุณไปมากในช่วงเวลานี้ และคุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยในสิ่งที่มีราคาแพง ดังนั้นคุณควรระมัดระวังการใช้จ่ายเงินของคุณ รวมทั้งคุณควรควบคุมตัวเองให้อดทนต่อสิ่งล่อใจต่างๆ ในการที่จะใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยในช่วงเวลานี้ นอกจากนี้คุณควรลงทุนอย่างระมัดระวังมากขึ้น และให้ความสำคัญกับการปรับปรุงวางแผนโครงการทางธุรกิจของคุณ เพื่อลดความเสี่ยงทางการเงินของคุณในระยะยาว สำหรับด้านความรักความสัมพันธ์ อิทธิพลของดาวพฤหัสที่แม้จะโคจรพักหรือถอยหลัง แต่ได้มาตรฐานเกษตร จะเป็นผลดีต่อความรักและความสัมพันธ์ของคุณ และช่วงเวลานี้ยังเป็นเวลาที่ดีสำหรับคุณในการมีความสุข และความรื่นรมในชีวิตรัก และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรักหรือคู่ครอง สำหรับผู้ที่เป็นโสดในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ริเริ่มความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆ โดยอาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณหรือคุณไปชอบเขาก็เป็นไปได้ และคุณมีแนวโน้มที่จะได้พัฒนาอารมณ์ด้านความรักที่ลึกซึ้งกับใครบางคนในช่วงเวลานี้ แต่อย่างไรก็ตาม อิทธิพลของดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลัง อาจจะส่งผลให้สำหรับคนที่มีคู่แล้วหรือแต่งงานแล้ว มีสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์บางอย่าง ทำให้คุณเกิดความขัดแย้งในความรัก ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ครองหรือคนรัก ดังนั้นคุณจะต้องมีความเห็นอกเห็นใจกันและสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกันให้ดีเพื่อรักษาความรักความสัมพันธ์ของคุณให้มั่นคง ยืดยาวต่อไปได้ และนั่นคือการพยากรณ์เรื่อง อิทธิพลของดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่โคจรมาสถิตร่วมกันในราศีธนู จนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อบุคคลราศีพิจิกค่ะ และนี่เป็นเพียงการพยากรณ์โดยภาพรวมกว้างๆเท่านั้น หากท่านสนใจรับการพยากรณ์แบบละเอียดเป็นการส่วนตัว กับอาจารย์สรุดา ดร.Fortune กรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ ห้า สอง ห้า หนึ่ง หรือที่ Facebook Fanpage Saruda Fortune ค่ะ และหากสนใจชอบรายการดวงชะตาของอาจารย์ กรุณากด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามรับชมรายการในครั้งต่อไป รวมทั้งช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สมปรารถนาในชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ